คุณอุ๊งอิ๊งออกมาทั้งๆที่ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองอะไร ยังเป็นเด็กมาก ยังไม่ได้ศึกษาหาความรู้อะไรเลยแต่อ่านตามสคริปต์ในฐานะหัวหน้าพรรคนั้นอันตรายต่อประเทศชาติเป็นอย่างยิ่ง เธอเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ ถ้าจับพลัดจับผลูเธอเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว เธออ่านสคริปต์ตามที่มีคนให้เธออ่านเนี่ยแล้วออกมาลักษณะที่มันทำสร้างความเสียหาย ให้กับระบบ ให้กับกติกา บ้านเมืองมันจะอยู่ได้ยังไง การที่เป็นลูกสาวคุณทักษิณไม่ได้แปลว่ามีสิทธิตาม ที่มาตามกรรมพันธุ์ ดี เอ็น เอ ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ ไม่ได้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญตรงไหนครับ ว่าถ้าเป็นลูกทักษิณแล้วจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ แต่การพูดวันนี้ การออกมา กล่าวหาแบงค์ชาติ โดยที่ไม่ได้เข้าใจเลยว่าแบงค์ชาติมีเหตุผลอย่างไร เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ผมเชื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้เข้าใจอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ย เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องหนี้ที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดถึงจากสคริปต์เนี่ย เพราะว่าเรื่องดอกเบี้ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่อง เงินงบประมาณขาดดุล พูดออกมาในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำรัฐบาลนี่ อันตรายมากเสี่ยงมาก ถ้าคุณมีความรู้แค่นี้ เป็นแคนดิเดตนายกแล้วมีสิทธิ์ที่จะ บริหารประเทศบริหารพรรคใช้งบประมาณของประชาชนไปทำซอฟต์พาวเวอร์ และไปทำนโยบายต่างๆนานานี่ ประเทศชาติอยู่ในภาวะอันตรายครับ ดังนั้นประชาชนจะต้องบอกแล้วเราว่าตอนนี้ต้องมาแสดงให้เห็นว่า เราจะยังต้องการ แบงก์ชาติที่เป็นอิสระ หรือเราต้องการแบงก์ชาติที่อยู่ใต้การควบคุมของนักการเมือง ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ถ้านักการเมืองไม่เคารพในความเป็น แบงก์ชาติที่มีพรบ รักษาปกปักรักษาความเป็นอิสระ เราก็จะมีกลไกแบงก์ชาติที่เป็นเพียงเครื่องมือของรัฐบาลทางการเมืองเท่านั้น เราต้องการอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นผู้ว่าแบงก์ชาติก็เป็นใครก็ได้ที่เป็นคนของรัฐบาล เราก็จะเห็นอย่างที่เขาตั้งรัฐมนตรีนี่แหละครับ ขณะรัฐมนตรีเนี่ยเขายังเอาคนที่เราไม่รู้ว่าคุณภาพมาจากไหน ถ้าเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติที่รัฐบาลตั้งเองได้แล้วก็ลองคิดดูครับ ว่าจะเป็นใครลูกหลานใครเส้นใคร ที่จะไปอยู่ตรงนั้น และต้องฟังคำสั่ง ของนายกรัฐมนตรี และณวันนี้โครงสร้างอำนาจวันนี้ก็อาจจะไม่ใช่แค่นายกที่จะสั่งผู้ว่าแบงก์ชาติถ้าหากสามารถปลดได้ย้ายได้ มีคนเหนือกว่านั้นแล้วถ้าคนเหนือกว่านั้นมีผลประโยชน์ทางธุรกิจ มีผลประโยชน์ทางด้านที่ทับซ้อนของตัวเองและของการเมืองและไปสั่งผู้ว่าให้ลดดอกเบี้ยเพิ่มดอกเบี้ย ให้ปรับอัตราแลกเปลี่ยนเงินเพื่อประโยชน์ของเขา บ้านเมืองจะไม่พังทลายเลยครับ นี่เป็นเรื่องร้ายแรงมากครับ ที่คุณอุ๊งอิ๊งออกมาอ่าน คำแถลง ที่ออกมา กล่าวหาแบงก์ชาติโดยที่ตัวเองไม่เข้าใจอะไรเลยเนี่ย มันทำลาย กลไกของสังคมนี้อย่างรุนแรง มันเป็นการบอกกล่าวแล้วว่าการเมืองไทยเรากำลังจะเละเพราะว่าคนไม่มีคุณภาพ ไม่รู้เรื่องมานั่งอยู่ตรงหัว และประชาชนอย่างพวกเรา ที่มีความเห็นต่าง ที่มีความเห็นว่ารัฐบาลควรทำและไม่ควรทำอะไร ก็กลายเป็นอยู่คนละฝั่ง แล้วองค์กรอย่างธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยที่เขามีกระบวนการคิดมีคำอธิบายชี้แจงได้ว่าเขาคิดอย่างไรเนี่ยกลายเป็นว่า คนอย่างคุณแพทองธารนี่นะครับที่ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอุปสรรคของการพัฒนาประเทศ บนพื้นฐานอะไรครับ ความรู้ของคุณอุ๊งอิ๊ง ให้ระดับ เจ้าหน้าที่ของแบงก์ชาติปกติคนหนึ่งมานั่งดีเบต เขายังรู้มากกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเลยครับ นี่เป็นสิ่งที่ประชาชนจะต้องลุกตื่นขึ้นมาแล้วก็มาตั้งคำถามครับว่าตกลงพรรคเพื่อไทยนี่เอาอย่างนี้เหรอ วันก่อนที่คุณเศรษฐพุทธไป คุณเศรษฐพุทธบอก ว่า รัฐบาลมารัฐบาลก็ไป ผู้ว่าแบงค์ชาติมาผู้ว่าแบงค์ชาติก็ไป แต่สถาบันอย่างแบงค์ชาติต้องอยู่ แล้วอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี และอยู่อย่างแข็งแรงเพราะนั่นเป็นที่พึ่งของประชาชน